เปลี่ยนทุกหน้าจอให้เป็น 4K ด้วย Wireless Display Adapter G10 4K 5G เชื่อมต่อไว ภาพคมชัด จัดเต็มทุกการใช้งานครับผม ที่ท่านเห็นนี่ก็คือ Wireless Display Adapter G10 4K 5G นะครับ สะท้อนหน้าจอ เปลี่ยนทุกหน้าจอให้เป็น 4K ได้ง่ายๆด้วย Wireless Display Adapter G10 4K 5G คุณกำลังมองหาวิธีการง่ายๆ ในการสะท้อนหน้าจอของคุณไปยังทีวีหรือโปรเจคเตอร์ ด้วยความละเอียดสูงสุด 4K ใช่ไหมครับ Wi-Fi Display Adapter G10 4K 5G คือคำตอบที่คุณต้องการ ข้อมูลสินค้าจะเป็นรุ่น G10 ครับ CPU AM 8272 รองรับเครือข่ายไร้สาย 2G G และก็ 5G เพื่อการเชื่อมต่อที่เสถียร สีดำคลาสสิกครับ น้ำหนักเบาเพียง 110 กรัม ขนาด 58 มิลลิเมตรคูณ 58 มิลลิเมตรและคูณ 10 มิลลิเมตรกระทัดรัดพกพาสะดวกครับ พอร์ตเชื่อมต่อ HDMI และ Micro USB ใช้งานง่ายครับ คุณสมบัติพิเศษเป็นความละเอียดสูงสุด 4K ครับ เปลี่ยนหน้าจอของคุณให้เป็นความละเอียดระดับ 4K เพื่อประสบการณ์การรับชมที่ชัดเจน รองรับเครือข่าย 5G ในการเชื่อมต่อที่รวดเร็วและเสถียรยิ่งขึ้นครับ รับประกัน 1 ปีมั่นใจกับการประกันจากซัพพลายเออร์ครับ ใช้งานง่ายเพียงแค่เสียบและเชื่อมต่อ ใช้เวลาไม่กี่วินาทีก็สามารถสะท้อนหน้าจอได้ทันที ไม่ว่าคุณจะดูหนัง เล่นเกม หรือประชุมออนไลน์ครับ Wireless Display Adapter G10 4K 5G จะช่วยให้ทุกอย่างสะดวกและสนุกยิ่งขึ้น พกพาง่ายใช้งานสะดวกและยังได้รับการประกันสินค้า 1 ปีอีกด้วย สั่งซื้อวันนี้รับประสบการณ์ใหม่ในการใช้งานหน้าจอของคุณ กดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ครับ